สบายดีพี่น้อง สบายดี FC สู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง สบายดีอยู่โนนสูงพี่น้องมื้อนี้ ให้น้องมินเข้าครัวพี่น้องมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง สิเฮ็ดกินพี่น้อง เมือส่ง ให้พ่อน้องมินเอาเมือส่งให้ช่าง สิลาบขมเมือส่งให้ช่าง กินพร้อมนะจ๊ะ เจ้าก็สิกินแล้ววะ
กินนำกันแหละกับช่าง
ซี้นของเฮาเลยพี่น้อง มันซี้นใหญ่ๆ ได้ เฮาก็ซี้น
แม่นบ่
โอ้ย แม่เฮ็ดให้ก่อนลูก แป๊บนึง ถ้าเขาลูกเขาถ้าเมื่อ
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงลูก
สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป้าลุง
บุญบ้านพี่น้องเอ้ย บุญบ้านโนนสูง บุญนามง
มาแล้วว่าลุงฮิป ลุงฮิป ข่อยกล้ามาแล้วข่อยเห็นบุญได้ เขาขายเครื่องขายแนวเล่น รถเขาก็จะได้ดอกแนวเล่นนะ เพิ่นว่าแนวเล่นมันกินบ่ได้เพิ่นว่า มาแล้วเพิ่นมาขอเงินไปซื้อแนวเล่นพี่น้อง เสียแล้วจ้ะ เออ แนวเล่นเจ้าอยู่ในนอกนี่อยู่ ซื้อมาจากบุญนงพี่น้อง
มันบ่มีการ์ตูน มันมี
ปาดโถหนู งัวใหญ่บ่คือซี้นงามแท้
งัวใหญ่บึก
ฮะ
รุ่นบิ๊ก
20,000 พุ้น
จังหวะ คือจังหวะ คือว่าอะไร
ซี้นงามขนาดเนาะ มันสิซอยก่อน จึ๊ด
มาเบิ่ง มาเบิ่ง ซอยเป็นตอนหรือบ่ หรือว่าอะไร หรือว่าตอนน้อย
ๆ ซอยตอนน้อย ส่ำหมู่นี้นะ พอดี
มาเพีย
มาเพียไว้ก่อนพี่น้อง เอาน้ำเพียลงไปมาไว้ซะก่อน มาไว้มันสิหดเด้อบัดนี้ ซี้นก็สิกล่อมๆ เข้าเนื้อเข้าหนัง
ทั้งช่างทั้งย่าเลยพี่น้อง กินนำกัน
ข่อยพร้อมแล้ว เฮ้อ
พี่น้อง คือน้อยแท้สิพอกินบ่ โอ้ย บักหลายเลยพี่น้อง
บักหลายเลยพี่น้องนี่นะ ถ้วยบักใหญ่หนึ่ง
ปลาของมันนะ บ่ไปใส่ เป็นข่าวเด้อ น้ำนั่น
โอ้ ใส่แป้งนัวลงเลยเด้อพี่น้อง มาไวหน่อยนึง บ่ทันพอนาที 2 นาทีดอกพี่น้อง เอาลง
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วลงแล้วบัดนี้
โอ้ย
กะพริกป่น
ว่าคือน้อย บัดไปเฮาไปปรุงไปหยังน่ะหลายได๋เนาะ
เพื่อใส่เครื่องปรุง ใส่หอม ใส่อันนั้นอันนี้
<coughs>
เอา
ขออภัยพี่น้อง เพียหน่อยมาจัง ใส่น้ำปลาแดก น้ำปลา
ปลาแดกกินปุ๊บได้
น้ำปลาก็ได้
เอาใส่ถุงก่อน
ใส่เพียบีสำเร็จลงแน่จักหน่อยพี่น้อง จั่งขม
ใส่น้ำปลาก่อนเลย
น้ำปลา เอาน้ำปลาลงไป หอมป้อมลงพี่น้องบัดนี้
ยังแม่นบ่แซ่บบ่ ตัดกันเด้ แต่ยังน้อยกินกับข้าวปุ้น โอ้ย จะมันคักอันนี้
เอาหมากเสริมนำแน่จักหน่อย โคลนอีกพี่น้อง โอ้ย หลายเนาะ
หลายพุ่นน่ะ
โอ้ย เป็นน้ำลายนำพี่น้องเอ้ย แซ่บมุดจอพี่น้อง
เบิ่งนะขึ้นน้อย เดี๋ยวมันผุขึ้นนะลูก
มาเพียมันผุบ่
แบบเฮาใส่เครื่องปรุง
ตัดภาพมาอีกทีพี่น้อง มาฮอดแล้ว โอ้ย มาฮอดเฮือนเลยพี่น้อง ลาบซี้นนะ ใส่ถ้วยก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้วยน้อยโพดเลย ถ้วยสีใหญ่ก่อน สิได้เบิ่งกันนะ โอ้ย คักคักคักพี่น้องคัก ขมอำลำ ອີຫຍັງອັນນີ້ ໂອ້ ເພິ່ນແບ່ງອົບເປັດໃຫ້ນຳພີ່ນ້ອງ ຖ້ວຍໃຫຍ່ກ່ອນ ຕົວນີ້ກໍໄດ້ ໃສ່ຖ້ວຍພຸ້ນເນາະ ເຕັມຖ້ວຍບັກໃຫຍ່ເລີຍນີ້ ອົບເປັດລົງໄປ. ສອງຖ້ວຍພຸ້ນ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ແຊບແນ່ນອນ. ສຳເລັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ລາບຊີ້ນມາເພຍຂົມໆ ພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າທ່ຽງກັບຊ່າງ. ຜັກຂອງເຮົາກໍມີຜັກສະຫຼັດ ຜັກຊີ ແລ້ວກໍຫອມປ້ອມ ແລ້ວກໍຜັກນາງເລີດຢູ່ທາງລຸ່ມພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ຜັກນາງເລີດນຳແດ່ ແຊບໝົດຈໍພີ່ນ້ອງ. ມາກິນນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ FC ທີ່ຮັກແພງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ມາກິນນຳກັນ ແຊບນົວແນ່ນອນພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ ຈວດຈວດ.
ມາກິນເຂົ້າຈັ່ງໄປ ມາແລ້ວວົນຫາກິນເຂົ້າເດີ.
ມຶງຢ່າພາ
ເດີພີ່ນ້ອງມາເດີ. ເອົາລົງມື ລົງມື
ເອົາລົງ
ກິນເຂົ້າທ່ຽງນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ລາບຊີ້ນມາສູ່ອ້າຍຊ່າງກິນມື້ນີ້.
ມາເດີ
ຖ້າແມ່ບໍ່ກິນບໍ່ແມ່?
ບໍ່ ແມ່ບໍ່ກິນ ແມ່ກິນແລ້ວລະ.
ກິນແລ້ວກໍມາອ້ອມ ມາອ້ອມນຳກັນແດ່.
ທ່ານອີ່ມ ທ່ານຢາກແລ້ວ ກິນໂລດ.
ກິນຕົ້ມເປັດ.
ກິນເບິ່ງເອີຍ.
ເປັດບໍ່?
ເປັດ ເປັດອົບ
ເຂົາອົບເນາະ. ນີ້ເຂົ້າກູ
ເຖົ້າແມ່ເພິ່ນໄປໂມ້ບຸນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກິນຫາກໍມາເພິ່ນວ່າ ບໍ່ທັນຫິວ.
ຫອມຄັກ
ບໍ່ທັນຫິວ.
ສະຫຼັດມັນຢູ່ໄດ້ ມັນເຂົ້າໄປຕັດເດີ ຕາ
ເອີ ເຕ້ຍ ຜັກສະຫຼັດຫຼາຍໆ ສວນແມ່ນະ ພັນເຂົ້າປຸ້ນ
ໄກ່ເຂົານີ້ເນາະ.
ກິນກັບລາບກັບກ້ອຍມື້ນີ້ແຫຼະ.
ໄອ້ອ້ວນເດ້ ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ໄກ່ບໍ່ ຜັກສະຫຼັດມາເກັບເອົາໄປໃຫ້ແດ່.
ຂອງບັກຄຳດາບໍ່ເອົາມາອັນນີ້.
ເອີ
ຫ້ອງນ້ຳສະອາດ.
ມະເຂືອໄຟ
ມຶງກິນອະຫຍັງ?
ແກ່ເມືອແລ້ວ ພື້ນແກ່ເມືອແລ້ວບໍ່?
ແກ່ ມັນຢາກບໍ່ ມັນຢາກເອົາໄປ
ມັນໃກ້ເບິດແລ້ວ
ໄປແກ່ເອົາ ໄປເອົາຖ່ານນັ້ນລະ ລ້າງແລ້ວ.
ຂີ່ລົດໃຫຍ່ມາບໍ່ ຫຼືລົດຈັກ?
ລົດຈັກ.
ດຽວຂີ່ລົດໃຫຍ່ມາ. ລາບຊີ້ນພີ່ນ້ອງ ນີ້ຜັກກໍໄດ້ ມີຜັກນາງເລີດ.
ຍຸບ
ຖ້າລຸງໄຊໄດ້ລະວ່າລາວຊິໄປຕັດ ໂທຫາພໍ່ບັກລຸງວານນີ້ ຈະມືດໝົດລະ.
ພື້ນຫຼາຍບໍ່ພື້ນ ເຮົາກໍຢາກໄປຕັດຄືກັນແລ້ວ ເຮົາກໍໄດ້
ກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍເດ້ດາ.
บ่ได้เนาะ
ลองมึงลองมึง
ก้อนใหญ่ๆ บ่มีบ่เตี้ย ก้อนใหญ่ๆ นะ ถมโลด ตัดถม ตัดถม
หลายมันหักเอายากได้ ขี้ดินถมก็หลาย ไม้ตายนะ มันตัดได้พอเท่านั้นแหละ
บ่ได้เด้อ
บ่ทันได้
หาตัดเอาไม้
เออ ให้มันง่าย เพราะว่าพี่ไก่ต้องให้เตาเดียวเขาจะมาเป็นกุ้มหึง
ตายไม่รอด
โอ้ย นะ เพราะว่าจากเบิด จากเบิดอ่ะ
เฮาถมได้หลาย
เตาใหญ่บ่แม่
ได้อยู่
ถมดินยังชุ่มนะนี่ มันได้หลาย ถมง่าย ถมอยู่ไฮ่นา ถมอยู่ป่าก็บ่ได้แล้ว หากไม้หากตอกคนยาก
มันท่านพอเฮ็ดน้ำยังมันอยู่ด้านละมือนะ มันบ่ทันเฮ็ดซ้ำ อยู่ด้านละมือมันจะไปเฮ็ดเตาแล้วมันบ่ได้เฮ็ด
แม่น คันเฮาบ่อยู่กับ
เออ คันเฮาบ่ได้อยู่กับปีนี้นะ จนได้ผัดออกหน้าน้องมั่ง จนได้ผัดออกหน้านี่อะนะ
นอนอยู่หน้าได้ใช่ปะเนี่ย
นอนอยู่หน้าใหม่
อยู่หน้าไหน หน้า
หน้าตัวนี้แล้ว ข้างเถียงน่ะเด้ บางลงไปเถียงอะ แต่มันบ่ได้เฮ็ดนะ มาจะเอายาแล้ว เขามามีก็ลงไปเอาแก้วเนี่ย ของท่านนี่หาย
อันนี้บ้านย่าเขาอีนี่มันบ่ได้ใกล้มึงบ่
บ่แล้ว
เออ
เขาเตี้ยเขาก็ยอดไปพุ่นบ้านเขานะ
นอนลงทั้งลงน้อย
ตัวดงน้อย
เอ้า ก็ตัวว่างหน้าข้างหน้าเขาอีดำนะ ข้างหน้าอีดำนะ
เป็นโนนน้ำแพงบ่
อันนี้แพง
อันนี้ผัดอยู่โนนน้ำแพงไข่นี่
ก็สิเป็นบ้านเมื่อไหร่แถวแคมทางต่อไป มันทางใหญ่นะ
เดี๋ยวเขาน่ะว่าอยากขายเจ้าซื้อพูดของเจ้านะ เดี๋ยวว่าอยากโทรหาเพิ่นนะ
อยากได้
ที่จะมาเพิ่นอยากได้ มันเอื้อยข่อยทะเลมนะ
เพิ่นใช้ เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นบ่
เพิ่นนี่เด้ฮะ
เออ เพิ่นเขาอันนี้บ่
เพิ่นเขาเลี้ยงนี่ ก็ได้อะ
เฮือนไผก็อันบ่ทันได้ปลูกนะ เห็นมีแต่เสาน่ะ ปลูกไว้
แบบนี้เหรอ
เฮือนแบบนี้
เออ ตัวทงนะ
เทิงยังประมาณแล้ว
เขาแอบแล้ว
ยังนะ
เช่า แต่บักเพิ่นอยากได้ แต่กี้นะท่านอยากขาย ท่านต้องการเงิน วันนี้ต้องการเงิน บักชุงเขาจะเอาเมีย
เออ
ยายลุงไพ่เหรอว่าเนี่ย
เออ
ประมาณนั้นบัดนี้
เอาบ้านไหน
ชุงเอาเมีย
ก็เอาเนี่ยข้างมาแหละ
ข้างใส่
ข้างเฮือนน่ะเด้
ลูก
เอาใกล้กันแล้ว
ลูกอีหลีนะ
เออ ลูกอีดี ลูกยายดีนะ เออ ป้องใส่จนได้เนาะ
กับบ่พ้องอันนั้นเขาบ่ให้เอาอันหันนะ ตัวนั้นจะให้เอานะ แบบบลังใต้ตัวหนาเฮือนเฮาเด้
เออ
ลงไปตัวนั้นนะ อันนั้นก็แม่เขาอยากได้ บัดนี้เดี๋ยวลูกสาวเขาบ่อยากได้
นั่นนะ
ลูกสาวมันมีผู้บ่าวมันต้องบวชเด้ เออ ติดกันแล้วก็มันหย่าแล้วเดี๋ยวนี้นะอีจ้อยนะ หย่ากับมันน้องบัวนะ เดี๋ยวบักชูมาคบกับอีแตงเดี๋ยวนะ
แตงลูกยายดี
เออ เออ หย่าแล้วอีจ้อยก็น้องบัวนะ เดี๋ยวบักชูมันบ่อยากเอามันนะ ตะกี้เพิ่นเอาผู้บ่าวมาเกี่ยวเขามันมา ของแม่เขาอยากได้แล้วก็ พระอนุงนะ เขาบอกให้จะเฮิงแล้ว ตะกี้ก็ว่าสิเอาไปหันแล้ว แล้วไปนี่เขาเอาผู้บ่าวมาเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำนำ แล้วบักชูบ่เอา บ่แล้วเพราะว่าชุดเลย
เจอลูกไผ่แล้วไอ้เตี้ย
โย่เขาก็
โสดก็เอาก็คันว่ามัก คันว่ามัน
ได้ทางใดนะเนาะ บัตรแก้ได้เนาะ
คือโง่เอ้าว่ะ
มันก็บ่ได้
เขาถิ่มเฮาเขาจะไปโง่หา
มันอยู่นำแม่ย่าแล้วเนาะ
ใครจักอยู่บ่อยู่ป้า มันเขากับผู้เดียว มีแต่อีแตงลูกสาวลอยเขา
นั่นแล้ว
อันบัดไอ้เฮก็มันออกเฮือนเนี่ยก็ปลุกข้างเฮือน เฮือนย่าไปหลังน่ะเด้ แต่ว่าอันแล้วนะ
โดดเดี่ยว คือเขา
เอื้อยมัน
แล้วมันนี่มาไอ้เฮ อันนี้น้องสาวลูกลอยเขาอีแตงนี่
บ่อนสูงอันอยากได้นะ เงินเขามีหลายคนอยู่
เขาบ่ได้หลาย ก็สามคน ผู้ที่สามผู้น้องที่ไอ้เฮก็มันบ่เต็มนี่ไอ้โต้งน่ะดิ
บ่อันนั้น
โต้งนะ
เออ บักโต้งอะแล้ว อ้ายมันนั่น อ้ายแตงนะ เออ อันนั้นแล้ว
เดือน 4 บ่หรือเดือนนะ
เดือน ตะกี้นะมันว่าขอสู้ก็ได้ มันว่า มันบอกให้มันสู้สู้ดิ เอาสู้พอเอาเถอะเนี่ยนะ 3 เดือน 6 ซะก่อน หากบอกอยู่ขอเขาย่าได้แต่ให้ย่า เออย่าบ่ได้
มันมาก ย่าบ่ได้
เขาก็บ่มีผู้ใด เพราะว่าจังนั้นสิผิดกันย้อน เจ้าดึงข่อย ข่อยดึงมา
เขาอีนิดก็บ่มีผู้ใด
นะ พ่อน่ะสิตายแล้วง่วงเหงาบัก
หมอน
หมอนนะ คิดนำลูก
คิดนำลูก
ย้อนจะไปอยู่ใกล้
ถ้าลูกเมือนำผัวแล้วก็
คือบ่มา มันก็ว่าอยู่ซั่นแหละ
น้ำมันพ่อนะ
ง่วงเหงา
คิดฮอดลูกนะ
ของลูกบ่หลายเนาะ
ลูกสองคนเนาะ
ไอ้ คันมึงกลัวแล้ว มันสิมา อีแม่แตงมันก็มัก อะลีได้บัตรตรงออกตรงเงินน่ะเติมให้เลย
แต่งให้ลูกชายลูกชายเดียวนะเอ้ย
จังมาแล้วจังมาจากกัน แต่งเอาอะไรมันบ่สู้มันว่ะ
มันมักแล้วให้มันเอาโลด
ทุ่มมาโลด
ให้จากยาให้ยาแล้วข่อยน่ะมันบ่มีแล้วไผก็บ่มีแล้ว มันก็สิทุกข์หั้นนะ ของเออดีมันก็บ่มีผู้ใด มีตั้งแต่อีแตงน่ะอยู่เฮือนนะ พ่อแล้วก็ตายเลย ผัวแล้วนะ เดี๋ยวจะมันบ่มีพ่อนั้นแต่ผู้เดียวเลย
แซ่บพี่น้องเอ้ย
มากันสิดึงเนี่ยเหรอ
อ๋อ บ่มีพ่อบ่พ่อ
เออ จะรอมาตายเธอไม่น่าทานหันเด้
ขอบใจหลายๆ พี่น้องที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้า สำบายดี